โนสนโนแคร์ ลือ อาม ชุติมาเปิดตัวผู้จัดการคนใหม่แล้ว สวยแซ่บรวย ดีกว่าคนเก่าล้านเท่า งานเข้าไม่หยุดสำหรับลูกทุ่งสาวอาม ชุติมา หลังเพิ่งผ่านดราม่าไหแตก เรื่องสัญญากับต้นสังกัดเก่าค่ายไหทองคำ จนออกมาเป็นนักร้องอิสระ ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวและพ่อริน หรือนครินทร์เข็มแก้ว คนขับรถประจำตัว คนขับรถของอาม ชุติมา ยังได้พร้อมใจกันลาออก ประกาศขอตัดขาดกับอาม ชุติมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไปต่อมาก็มีข่าวลือว่าสาวอาร์มนั้นได้ผู้จัดการคนใหม่แล้ว ทั้งนี้คนขับรถคนเก่าของอาม ชุติมา ก็ได้ออกมาประกาศในรายการดังแห่งหนึ่งว่า อาร์มนั้นมีผู้จัดการคนใหม่แล้ว ซึ่งเป็นสาวประเภท2 และล่าสุดอาร์มก็ได้โพสต์ภาพกับสาวประเภท2 อย่างบาสตี้ ซึ่งตรงกับคนขับรถที่เผยว่าผู้จัดการคนใหม่ของสาวอาร์มนั้นเป็นคนขายครีมนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นอาร์มก็ยังได้โพสต์ภาพคู่กับผู้จัดการคนใหม่แล้วด้วย งานนี้จะจริงหรือไม่ ก็คงต้องรอสาวอาร์มออกมาชี้แจงกันอีกทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ